สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับผม ครับก็เข้าสู่ งวดใหม่กันแล้วนะครับนะก็เป็น งวดวันที่หนึ่งนะครับเมษายนนะสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันนะครับอ่ะเรามาดูข้อมูลนะครับที่ เดินต่อจากงวดที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นสูตร เลขวิ่งล่างระยะยาวนะครับสูตรนี้มาสองตัวเลยในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้มีสถิติรวมอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สิบหกนะครับแล้วก็เป็นการเดินเองของสูตรนะครับงวดที่ห้าเรียบร้อยนะครับนะ อ่ะ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างงวดนี้นะครับเจ็ดแปดนะครับเต็มเต็มเลย ทั้งสองตัวนะครับมาในสูตรเดียวกันเลยนะครับอ่า เลขเจ็ดเข้าหลักสิบแล้วก็เลขแปดเข้าหลักหน่วยนะครับสองตัวล่างเจ็ดแปดนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มข้อมูลแรกกันนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งล่างระยะยาวนะครับอ่า วันนี้ข้อมูลชุดสรุปเราน่าจะนะครับอ่ะมาดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ ข้อมูลชุดสรุปนะครับสองตัวบนนะครับพลาดเป้าไปนะครับนะ <laughs> ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับหลักร้อยนะครับระยะยาว หลักร้อยระยะยาวก็อ่า หลุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกสูตรเลยนะครับหลักร้อยนะครับนะอ่า หลักสิบบนนะครับก็หลุดไปหมดเลยนะครับรวมทั้งหลักหน่วยบนนะครับในงวดนี้นะครับสองสามตัวบนก็คือนะครับเก็บเข้ากุหมดเลยนะขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับนะสำหรับข้อมูล อ่าสองตัวบนนะครับ ส่วนข้อมูลสองตัวล่างนะครับงวดนี้นะครับในเน้นเก้าชุดนะครับผมเน้นไปฟันเต็มๆนะครับแปดห้า แปดหกแล้วก็แปดเจ็ดนะ น่าเสียดายที่มันเป็นตัวกลับนะครับกลับตัวนั่นเองนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับนะเข้าตัวกลับนะครับแปดเจ็ด สองตัวล่างนะครับ หลักสิบนะครับ เข้าเฉพาะสูตรอ่าเจ็ดตัวนะครับ หลักหน่วยนะครับมานะสองสูตรนะครับหลักหน่วยมานะครับมามาครบอยู่นะครับนะ มาครบอยู่แต่ผมไปเด่นแปดหลักสิบก็เลยตัดแปดหลักหน่วยไปนะครับมามาไว้ตำแหน่งในของหลักสิบแทนนะครับนะอ่าดังนั้นก็ ตัวที่พลาดนั้นจะเป็นหลักสิบนะครับ หลักสิบบนนะครับสูตรที่มาเป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับสูตรหกตัวสองสูตรนี้หลุดแล้วนะครับนะ วิ่งล่าง อ่านะครับห้าเจ็ด เจ็ดแปดนะครับมาตามนัด วันนี้เราจะมาดูนะครับสูตร เลขวิ่งล่างนะครับ และก็สูตรสิบหน่วยล่างนะครับสิบหน่วยล่างแปดศูนย์สองห้านะครับก็อ่าโทษที มา ที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็คือเลขแปดนั่นเองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูนะครับ เลขวิ่งล่างนะครับระยะยาวนะครับอ่ามาสองสูตรเลยนะครับนะสูตรนี้ก็ อ่าเป็นสูตรที่หลุดเข้าบนนะครับในงวดที่ผ่านมานะงวดนี้ก็กลับมาเดินสองตัวล่างนะครับนะก็จะเดี๋ยวเอาไว้เป็นสูตรแถมนะให้กับเพื่อนๆทุกท่านแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้เรามาดูนะครับสูตรเลขวิ่งล่าง สูตรนี้เริ่มงวดแรกนะครับอ่าเริ่มงวดแรกนะรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่งนะ ตำแหน่งบวกของสูตรนะครับใช้หลักแสนสองครั้งนะหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ อ่าผลบวกอ่าก็จะได้นะครับสองนะอ่าตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งบวกกันก่อนนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะแล้วก็แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลขหกมาบวกนะครับ งวดแรกผลบวกสองบวกหกได้แปดนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับจากนั้นบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสองนะครับ งวดแรกรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่ง หนึ่งนะครับ งวด นะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ด เก้านะครับผลบวกนั้นได้เท่ากับแปดบวกห้าได้สิบสามนะครับสิบสามบวกห้า ได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่บวกสามได้เท่ากับยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับงวดนี้รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ด เก้านะครับ งวดก่อนเจ็ด เก้างวดนี้เจ็ด แปดนะครับโอ้โหเฉียดฉิวกันมากๆเลยนะครับอ่ะ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาผลบวกได้เท่ากับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามได้สิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับจากนั้นเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับแปดนะครับอ่า งวดนี้เข้า สองตัวเลยนะครับสองตัวล่างออกเจ็ด แปดนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้นะครับเราจะมาเทียบนะสองสูตรนี้นะครับนะเน้น อ่า อยากให้ชนกันนะครับนะถ้าชนกันก็ น่าจะดีนะครับงวดนี้สูตรนี้กลับมาเดินสองตัวล่างนะครับหลุดเข้าบนหนึ่งงวดนะครับงวดนี้ก็อ่ะเจ็ดแปดนะครับ เป็นสูตรที่สร้างมาพร้อมกันนะครับสี่งวดนะสร้างมาพร้อมกันนะครับงวดนี้กลับมาเดินนะ ที่สองตัวล่างนะครับเจ็ดแปด ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูสูตรแถมกันก่อนนะครับวันนี้เป็นเลขวิ่งล่างนะครับสูตรที่เคยนะครับ หลุดไปเข้าบนมาแล้วหนึ่งงวดนะครับงวดนี้นะครับเป็นสูตรแถมนะกลับมาเดินสองตัวล่างนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งงวดนี้นะครับเก้าเก้าเจ็ดหกสองหก เก้าเก้าเจ็ดนะครับหกสองหกโอ้โหมาอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับน่าเสียดายนะ สองตัวบนนะครับนะมาอยู่ มาอยู่ข้างหน้าหมดเลย มา สองตัวล่างนะครับเจ็ดแปดนะครับยังไงก็อย่าทิ้งเลขมหัศจรรย์นะครับเจ็ดแปดเก้าผมว่าแล้วนะครับไม่บนก็ล่างนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ครั้งที่สองห้าศูนย์เก้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ครั้งที่สองสามสองเก้านะครับ อ่าเรามาดูสูตรแถมกันก่อนนะครับเป็นสูตรแรกนะครับตำแหน่งบวกใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหน่วยบนสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งอ่าตำแหน่งบวกมีแค่นี้นะครับหกบวกหกได้สิบสอง ผลบวกเก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้สิบแปด สิบแปดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่อ่ะ สูตรแถมนะครับงวดนี้ได้สามสี่ ทีนี้เรามาดูนะครับสูตรที่เดินนะครับ ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดเข้าบนแล้วก็นะครับยังเดินสองตัวล่างอยู่นะครับก็เป็นสูตรนี้นะ ผลรางวัลที่หนึ่ง เก้าเก้าเจ็ดหกหก โทษที เก้าเก้าเจ็ดนะครับเก้าเก้าเจ็ดหกสองหกหลักร้อยเป็นตัวเดิมนะครับของงวดที่ผ่านมานะ รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างเจ็ดแปดนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง ครั้งที่สอง ห้าศูนย์เก้า เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเจ็ดเก้าสี่ รางวัลเลขท้ายครั้งที่สอง สามสองเก้า ตำแหน่งบวกนะครับใช้หลักแสนสองครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปดนะครับเก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด ผลบวกได้เท่ากับนะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกเจ็ด ได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดได้สามสิบ สามสิบบวกสามได้เท่ากับสามสิบสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่วันนี้ชนนะครับ สาม สี่เลยนะครับชนกันเลยนะครับนะอันนี้เป็นคนละสูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตำแหน่งบวกไม่เหมือนกันนะครับแต่ตัวเลขออกมาชนกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สาม สี่เลยนะครับนะอ่าอ่าเลขวิ่งล่างนะครับงวดนี้นะสองสูตรนี้ชนกันเลยนะครับสาม สี่นะ ครับอ่าก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางนะเบื้องต้นนะครับให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้ นำเอาข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์แล้วก็พิจารณานะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับอ่าวันนี้จบข้อมูลแรกกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ